สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับรายการ foodtravel.tv ค่ะวันนี้เมนูที่เราจะมาทำกันนะคะนั่นก็คือข้าวผัดปูค่ะเมนูนี้นะคะทำง่ายมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูส่วนผสมกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ อย่างแรกนะคะนั่นก็คือเนื้อปูค่ะ ใช้เนื้อปูที่ชิ้นใหญ่หน่อยนะคะเวลาผัดออกมาจะได้ดูสวยนะคะแล้วก็จะไม่เป็น ชิ้นเล็กชิ้นน้อยเกินไปนะคะ ไข่1ฟองค่ะน้ำปลา ซอสถั่วเหลืองต้นหอมซอยข้าวสวย กระเทียมสับค่ะน้ำตาล พริกไทยป่นค่ะ น้ำมันพืชค่ะ มาถึงขั้นตอนการทำนะคะเริ่มจากการใส่น้ำมันพืชลงไปในเตาค่ะ น้ำมันพืชเราจะใส่ไม่มากนะคะ เพราะว่าข้าวผัดปูเนี่ยเราจะผัดให้แห้ง ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ ผัดให้มีกลิ่นหอมนะคะ ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ ข้าวสวยนะคะ สำหรับข้าวสวยนะคะคุณผู้ชมควรจะหุงไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะเข้าตู้เย็นไว้นะคะแล้วก็เอามาผัดในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ข้าวที่เพิ่งหุงใหม่ๆข้าวผัดที่ออกมาเนี่ยมันก็จะไม่เรียงเม็ดสวยงามนะคะ ข้าวผัดที่ได้ออกมาก็จะออกแฉะนิดนึงเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ข้าวที่หุงไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ปรุงรสนะคะด้วยซอสถั่วเหลืองค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ เนื้อปูเราจะใส่เป็นลำดับสุดท้ายเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เนื้อปูแตกตัวแล้วก็ไม่เป็นก้อนนะคะ เสร็จแล้วก็จะตามด้วยเนื้อปูนะคะ พริกไทยป่นค่ะ ก่อนที่จะปิดไฟนะคะเราก็ จะมาใส่ต้นหอมซอยค่ะ เรียบร้อยแล้วเราจะปิดไฟเลยนะคะตอนนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับข้าวผัดปูค่ะเราก็จะมาตักใส่จานนะคะเพื่อความสวยงามนะคะคุณผู้ชมก็ ควรจะตักเนื้อปูนะคะไว้ที่ก้นถ้วยนะคะ เวลาเราคว่ำออกมาเนี่ยเราจะเห็นเนื้อปูเยอะ นี่เพื่อความสวยงามค่ะ สำหรับเนื้อปูนะคะคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องซื้อปูมาแกะเองนะคะเดี๋ยวนี้เรามีปูที่เป็นแกะเรียบร้อยอย่างเงี้ยค่ะในซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีเยอะนะคะหาซื้อได้ง่ายนะคะ เราเลี้ยงปูเรียบร้อยแล้วเราก็จะตักข้าวใส่ลงไปนะคะ กดข้าวให้แนบไปกับถ้วยนะคะเพื่อที่เวลาคว่ำถ้วยออกมาแล้วเนี่ยเขาจะยังอยู่ทรงแบบนี้นะคะ ขั้นตอนนี้หลายๆท่านอาจจะหวาดเสียวแต่เทคนิคนะคะเราจะคว่ำจาน ให้อยู่ตรงกลางนะคะแล้วก็ แค่นี้ค่ะ ง่ายๆนะคะ เห็นไหมคะว่า ง่ายมากๆค่ะ เสร็จแล้วเราจะตกแต่งจานกันนะคะ คุณผู้ชมชอบผักอะไรก็ตามใจชอบเลยนะคะตอนนี้ ขั้นตอนตกแต่งนี่ ตามใจชอบแล้วแต่คุณผู้ชมชอบเลยค่ะว่าชอบทานผักอะไรนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะข้าวผัดปูค่ะ สำหรับเมนูอื่นนะคะเราก็จะมาดูกันได้ที่ www.foodtravel.tv นะคะมีเมนูที่น่าสนใจแล้วก็ทำง่ายดายแบบนี้อีกเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ